ธรรมดาสองห้าสี่หลังสวนธนบุรีนะครับ เดี๋ยวกำลังเข้าจอดโพธารามนะครับ มารอชมกันนะครับ มาแล้วครับ โดยมีสามเจ็ดรอลีกนะครับ วันนี้สามเจ็ดได้สี่หนึ่งหนึ่งสามครับ เดี๋ยวมาดูสองห้าสี่กันนะครับว่าได้อะไร นะครับ มาแล้ว สี่สามศูนย์ห้าครับ โอ้ โอ้วันนี้พวกมาสองหัวครับ อัสตอมสี่สามศูนย์ห้าและอัสตอมสี่สองศูนย์หกครับ แล้วสู้ๆนะครับ โอ้ย